สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ 18 มกราคม 2568 นะครับ หลังจากตลาดปิดวันศุกร์ที่ผ่านมาเรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เริ่มการบ้านกันที่เซตนะครับเซตลบไปประมาณ 12 จุดดัชนีปิดอยู่ที่ 1,340 จุดครับ ภาพรวมตลาดนะครับมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 37,000 กว่าล้านครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับตลาดก็ค่อนข้างเบาบางเลยโดยในระหว่างวันมีเขียวอยู่หย่อมเดียวเองครับช่วงเวลาประมาณสัก 11 โมงกว่าแต่หลังจากนั้นก็ไม่สามารถยืนทรงอยู่ได้นะครับแล้วก็ไหลลงมาในช่วงบ่ายนะครับมาปิดที่ลบ 12 จุดประมาณครับ 11 จุดปลายๆนะฮะทรงแบบนี้เทรดไม่ได้นะใครเข้าเทรดไปน่าจะโอกาสรอดยากนะครับแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา โดยสถาบันนะครับขายออกมาสุทธิ284 ล้านบัญชีหลักทรัพย์ซื้อไปสุทธิ606 ล้านครับนักทุนต่างประเทศขายหนักนะครับขายประมาณ 1,268 ล้านแล้วก็ขายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยนักทุนในประเทศนะครับซื้อสุทธิ946 ล้านครับมาดูกราฟเซ็ตกราฟเซ็ตได้แท่งแดงๆมา1แท่งครับยังยืนอยู่ในทรงของการเป็น downtrend ของเซ็ตครับใน5วันทำการย้อนหลังหรือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขียวอยู่แค่วันเดียวเท่านั้นก็คือวันที่15นะครับมกราที่ผ่านมาหลังนั้นก็แดงครับไม่สามารถยืนทรงอยู่ได้แล้วก็ไม่มีแท่งเทียนเขียวต่อเนื่องติดต่อกัน2แท่งและไม่มีสัญญาณการกลับตัวในช่วงนี้นะครับเซ็ตก็ยังคงพยายามจะมุดลงมาอยู่ในโซน oversold ของ RSI นะครับโดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ 1,330 จุดตรงนี้ครับแต่ก็ยังไม่ถือว่าหลุดนะครับก็ลุ้น rebound ในสัปดาห์หน้าแต่ถ้าหลุด 1,330 แนวรับลึกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 แล้วก็ swing low ครับ 1,275 จุดนะครับโดยประมาณนี้นะครับก็ไม่ทรงไม่ดีครับแบบนี้นะโอกาสที่จะได้หุ้นสวยๆรถเทรดเราได้กำไรเนี่ยไม่ได้ไม่เยอะมากนะสัปดาห์ที่แล้วถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีเทรดยากจริงมาดูการบ้านที่เราเลือกมาเป็นการบ้านที่น่าสนใจวันนี้ให้ครับมาดูตัวแรกครับ CPO นะครับ CPO ก็ตามมาอย่างต่อเนื่องความจริงตัว CPO นะในช่วงเช้าสัญญาณมันโอเคนะโอเคเลยมันขึ้นไปได้ถึงประมาณ57 บาทแต่ในช่วงเย็นนี่สิมันโดนทุบลงมาทำให้ปิดโลเลยปิด 55.5 ครับแต่แท่งนี้ว่าเสียทรงไหมก็ไม่เชิงว่าเสียนะยังยืนอยู่เหนือเส้น EMA 5 วันกับ10 วัน นะครับแต่สีไม่ใช่แค่นั้นเองครับให้ ดูต่อนะครับผมมองว่าจังหวะแบบนี้กราฟแบบนี้เลือกดูต่อดีกว่าโดยถ้าเขาหลุดบริเวณ ตัว swing low รอบล่าสุดนะครับ54 บาทตรงนี้โอเคจะไม่ลงทุนแต่ถ้าใครแอบเข้าลงทุนไปแล้วนะครับในเมื่อวันที่ 17นะครับที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าราคาไหนก็ได้ในแท่งนี้นะ แข็งใจถือต่อผมว่าก็ยังพอได้ลุ้นครับโดยแนวต้าน ใหญ่ๆอยู่ที่59บาท25ตังค์นะครับแล้วมีแนวต้านย่อยด้วยก็คือ57บาท50ตังค์นะครับตัวนี้ ลุ้นกันต่อนะผมมองว่ามันไม่ได้เสียทรงแต่ก็ยังไม่ได้เจอสัญญาณเชิงบวกที่รุนแรง CPO นะครับตัวนี้มาดูตัวถัดไปครับ CCET เป็นไงบ้างครับเห็นลงค่อนข้างเยอะในสัปดาห์ที่ผ่านมา รู้สึกว่าลงมา4วันทำการติดต่อกันครับแล้วก็หลุดแนวรับมาเรียกได้ว่าแทบจะทุกแนวรับด้วยซ้ำนะก็แนวรับล่าสุด8บาท5ตังค์เนี่ยก็รับไม่อยู่นะครับหลุดมาเรียบร้อย แนวรับถัดไปของตัว CCET นะครับผมให้ไว้มีอยู่2แนวครับคือ7บาท35เลยนะแล้วก็อีก1แนวครับเป็นสวิงโลบริเวณ6บาท20นะครับ2แนวยังคงลงต่อนะครับสำหรับตัว CCET ตรงนี้แล้วก็ให้ปัจจัยแนวรับ7บาท35ซึ่งน่าจะลงมาแตะได้ในสัปดาห์หน้านะครับแต่6บาท20นี่ไม่แน่ใจว่าจะถึงในสัปดาห์หน้าเลยหรือไม่ครับแต่ทรงแบบนี้ไม่โอเคนะครับทรงแบบ ไม่มีสัญญาณการกลับตัวแล้วเป็นการเสียทรง ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าโมเมนตัมใหญ่ของเขายังไม่ได้เสียนะครับเขายัง เทรดกันเหนือ EMA 200 วันแต่การพักตรงนี้พักค่อนข้างลึกแล้วตัว CCET มีจุดเปลี่ยนอย่างนึงคือ High ของเขาเนี่ยมันทำการต่ำลงจากที่เคยมี High ที่สูงขึ้นนะครับมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น High ของยอดนี้ก็ดีนะครับ High จุดนี้สูงขึ้นตลอดนะครับแต่ในคลื่นล่าสุดแบบมี High ที่ต่ำลงครับไม่สามารถ ไปแทงนะครับแทงไปทะลุ High เดิม High ก่อนหน้านี้ได้อะไรเงี้ยทำ High ใหม่ไม่ได้ก็เลยม้วนลงมาครับนี่ก็เป็นการพักฐานของเขาว่ารอบใหญ่ๆพอสมควรนะครับแต่โมเมนตัมยังไม่ได้เสียครับยังคงมองเป็นหุ้นขาขึ้นต่อเพียงแต่ว่าจะพักลึกหน่อยนะในช่วงนี้ครับทรงแบบนี้ยัง เทรดไม่ได้ครับยังมีไม่มีจุดกลับตัวใดๆนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวแนวต้านของ CCET ผมใช้จุดที่เขาหลุดลงมานะครับก็คือ9บาท11ตังค์9บาท10ตังค์นะครับยังอีกเยอะเลยนะครับอาจจะได้เห็น7ต้นๆหรือไม่ก็6กว่านะครับสำหรับตัว CCET มาดูตัวถัดไปครับ BBL ครับเป็นไงบ้างเนี่ย BBL ทรงพักฐานนะครับการพักของเขาจะไม่ได้ลึกมาก นะครับเดิมที่เราเคยมองว่ามันน่าจะพักตั้งแต่ ภายในสัปดาห์เนี้ยอาจจะ ติดบริเวณ EMA 200 วันเลยแต่เขาไม่ติดนะเขามีเถียงขึ้นไปได้1แท่งด้วยตั้งแต่วันที่13นะแล้วก็โดนตบลงมาแล้วก็มีเถียงครับมีตบลงมานี่โดนตบไป2วันแล้วครับเกิดเดดคอร์สเรียบร้อย จุดที่คิดว่าจะลงมาพักนะอยู่ที่ประมาณ147บาท25 147บาท50ตังค์นะครับบริเวณใกล้เส้น EMA 200 วันตรงนี้ครับหรือไม่ก็148แถวนี้ครับรับไม่ได้นะปัจจุบัน150อย่าเพิ่งไปรับครับแล้วก็ แนวต้านใหญ่ของตัวนี้ใหญ่มากๆเลยคือไม่ผ่านตรงบริเวณ155มา3แท่งแล้วนะครับแล้วก็จะกลายเป็นแนวต้านใหญ่ในรอบถัดไปของตัวนี้ที่เขาจะ rebound ขึ้นเมื่อเขามาแตะบริเวณเส้น EMA 200 วันก่อนนะครับนี้รอพักดีกว่านะครับตรงนี้ ก็ไม่น่าจะเกินคาดครับน่าจะลงมาต่ำมาตรงใกล้ๆเส้นนะครับแล้วค่อยดีดขึ้นไปใหม่ แต่ว่าโมเมนตัมใหญ่ของเขาเขาไม่ได้เสียนะครับเขายังคงเป็นหุ้นที่ย่อพักย่อพักแล้วเฉียงขึ้นเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ไปเร็วมากแค่นั้นเองนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ WHA ไปอีกหนึ่งตัวที่มันเสียทรงหลุดไปทุกแนวรับเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูแนวรับกันนะครับแนวรับแรกหลุดแน่ๆอยู่แล้วก็คือ5.10 บาทนะครับ แนวรับถัดไปไม่รู้หลุดหรือยังนะ4.92 บาท นะครับเกือบหลุดแล้วด้วยนะครับเกือบหลุดเลย นะครับอีกหนึ่งแนวนะครับแนวนี้ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดคือ4.78 บาท นั้นในสัปดาห์หน้าเอา4.78 บาทไปก่อนครับรับไหวไม่ไหวดูอีกทีแต่ว่า4.92 บาทไม่น่าไหวนะ ครับทรงแบบนี้ไม่ดีไม่ดีครับลงมาพร้อมวอลลุ่มนะก็4.78 บาทถ้าหลุดอีกทีโอ้เยอะครับมีหลายแนวเลยเคยลงไปถึงบริเวณ4.64 บาทแล้วก็ลงต่ำสุดอยู่ที่4.50 บาทเอาเป็นว่าอย่างแย่สุด4.50 บาทครับตัว WHA ครับอย่างไม่แย่นะครับอย่างแบบพอประมาณจริงๆก็ประมาณ4.78 บาท นะครับประมาณนี้ ลงครับมองยังไงก็มองลงครับมองขึ้นไม่ได้เลยตัวนี้มาดูตัวถัดไปครับ CPX นะครับ CPX CPX ต้าเนี่ยนะครับ ในตัว CPX ต้านะก็ ทะลุแนวต้านขึ้นมามันเป็นตัวที่สวยที่สุดของวันศุกร์ที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำนะ ตามที่ไล่ดูหุ้นก็ยังไม่เจอตัวไหนที่มันสวยเท่าตัวนี้มาก่อนครับก็คือในเป็นจังหวะ rebound ของเขา buy signal ของเขาเกิดตั้งแต่ที่15 16แล้วนะครับถ้า ดูการบ้านของเราเราก็เคยบอกอยู่ตลอดนะครับว่าตัวนี้ให้จับตามองไว้นะครับก็จะมีการ rebound ระยะสั้นสั้นแค่ไหนนะครับตอนแรก ไปได้แค่แนวต้านบริเวณ28.50 บาทก็โอเคแล้วนะครับแต่เขาทะลุไปได้ไงทะลุไปได้ก็บอกว่า ให้มองไปที่แนวต้านบริเวณ EMA 200 วันครับ30.50 บาท แต่คงไม่ได้ไปขึ้นถึงแนวต้านเดิมคือ35นะไกลไปนะครับรอบนี้น่าจะมาแค่บริเวณ 30.5 ก่อนยังไปต่อนะทรงแบบเนี้ยนะครับก็ ไม่รู้จะตำหนิอะไรครับทรงแบบนี้เป็นทรงตรงของเราเลยตรงถนัดของเราครับในวันที่ตลาดไม่ดีหรือว่าสัปดาห์ไม่ดีนะเป็นสัปดาห์ที่ไม่ดีก็ยังมีหุ้นที่สวนขึ้นมาครับนี่คือที่ตัวที่เล่นได้จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จำรูปแบบรูปทรงไว้ สัปดาห์หน้าไปได้ไม่ไกลนะยังเก่งแค่2แท่งก็น่าจะหยุดการขึ้นแล้วนะครับมาดูตัวถัดไปครับ True ทูก็แข็งแกร่งกว่าตลาดนะในสัปดาห์ที่ผ่านมามันหุ้นอื่นเขาแดงๆครับเซ็ตก็แดงด้วยแต่ตัวนี้เขียวสวนตลอดครับสั้นบ้างแดงสั้นบ้างยาวบ้างนะครับอาจจะเหลืองๆไปบ้างแต่ ดูยืนดีตลอดครับ แนวต้านตรงบริเวณ12 บาท 10 ตังค์เนี่ยกำลังเทสพอดีเป๊ะเลยครับแล้วรู้สึกว่าต้านไปทีนึงตั้งแต่เมื่อวันที่16ละ17ก็ยังต้านอยู่แต่ว่า17ปิดดูดีมีอนาคตนะ แล้วก็แนวต้านถัดไปไม่ไกลมากครับแล้วหนาด้วยนะครับก็เลยไม่อยากจะให้มองข้ามแนวต้านบริเวณ12 บาท 40นะครับเนี่ยไปได้ไม่เกิน2แท่งนี้นะผมว่านะหนาพอสมควรนะแต่ถ้าไปได้จริงๆเดี๋ยวค่อยตีฟิโบให้นะครับแต่ว่าน่าจะประมาณ13 บาทนะครับดูด้วยสายตาประมาณนี้แล้วก็ ทูไปต่อผมมองว่ามาถึงบริเวณแนวต้าน 12.1 แล้วมา ถึงกำหนดถึงเป้าหมายแรกของตนเองแล้วนะครับเดี๋ยวเราเหลืออีก3ช่องจะไปถึงแนวต้านใหญ่ตรงนี้ครับ และเป็น high เป็น all time high ของเขาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับทูตั้งแต่รวมกับ DTAC มานะอันนี้ผมก็ ยังไม่ได้เช็คข้อมูลนะครับน่าจะเป็น all time high นะ มาดูตัวถัดไปนะครับ Com7 ตรวจทูผมมองว่าไปต่อนะแต่จะไปต่อได้แค่ประมาณ 12.4 Com7 นะครับหุ้นของใครหลายๆคน Com7 เกือบดีใช้คำว่าเกือบดีก็แสดงว่ายังไม่ดีใช่ไหมใช่ ยังไม่ดีนะการที่ Com7 ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในวันที่17ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาเขียวได้นะแล้วมีทำท่าว่าจะสามารถยืนเหนือ24 บาทด้วย24ทำไมถึงเป็นเลขนี้เพราะว่า เป็นเส้น EMA 200 วันนี่เองนะแต่ อย่างที่เห็นครับตลาดเซ็ตนะมีเทบ่ายมีเทในช่วงบ่ายเนี่ยเทลงมามันก็เลยยืนทรงมาไม่ได้เหมือนกันครับมันก็เลย เกิดการขายมาทำให้เกิดไส้เทียนบน นั่นถึงบอกว่าเกือบดีครับถ้าตลาดไม่ได้โดนเทนะครับหมายถึงว่าตัวอื่นนะตัวนี้ก็น่าจะไม่ลงตามนะครับน่าจะไม่ลงแล้วก็ถ้ากรณี ได้แท่งเขียวขึ้นมาแล้วมาปิดคาบอย่างเงี้ยน่าสนใจหรือทะลุไปได้เงี้ยน่าสนใจแต่มันยังไม่มาไงมันมาแบบเหลืองๆนะไม่ได้เสียทรงนะยังให้โอกาสมันอีกสักแท่งสองแท่งเผื่อมันอยากจะแทงทะลุไปได้ครับในวันที่ตลาดไม่ได้เลวร้ายมากนะตลาดแบบออกเหลืองๆเขียวๆอ่อนในแดงอ่อนเนี่ยผมว่ามันสวนขึ้นไปได้ในจังหวะแต่วันศุกร์ที่ผ่านมามันน่าจะเกรงใจตลาดพอสมควรนะครับเลยทุบลงมาแต่ไม่แดง ฐานอยู่ที่ 22.2 นะครับในตรงนี้ถ้าวันจันทร์อังคารลงมา 22.2 หลุดไปเลยเนี่ยไม่เทรดนะไม่เทรดนะเว้นเสียแต่ว่าจะมีแท่งเทียนเขียวสวนแล้วยืน 24 ได้อย่างหน้าตามเพราะ upside ก็ยังมีค่อนข้างเยอะนะ upside ตัวนี้ก็28 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Com7 นะ ยังไม่มาเฝ้าดูก่อนแล้วกันผมก็ยังไม่เอานะตัวนี้ นะครับก็แค่เกือบๆในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับหรือถ้าใครเอาไปก็ไม่ได้ผิดนะยังได้ลุ้นต่อนะครับตัวนี้ นะครับมาดูตัวถัดไปครับ OKJ OKJ น่าจะ เป็นการจบรอบแล้วพักฐานของตัว OKJ แล้วด้วยนะ จริง OKJ มีบริเวณแนวรับเนี่ยหนึ่งแนวอยู่ประมาณ 14.6 นะครับ 14.6 14.7 ประมาณเนี้ย แล้วในวันศุกร์ที่ผ่านมาเขามีทะลุลงมาด้วยถึง 14.3 แต่ว่ามีคนหนุนไปตลอดครับแสดงว่าแนวรับยังโอเคอยู่ยังเอาอยู่นะครับผมจะเน้นราคาปิดเป็นหลักแต่ทรงกราฟมันไม่เอาอะไรนะครับตัวนี้ไม่ได้มีความประทับใจในทรงกราฟในปัจจุบันนี้นะครับ มันเกิด dead cross มาตั้งแต่เมื่อวันที่16แล้วก็คว่ำลงมาแต่ว่าถามว่าเล่น rebound ระหว่างวันได้ไหมผมว่าเป็นหุ้นที่เล่น rebound ได้ พอสังเกตจากไส้ล่างๆของมันมีประจำนะครับเนี่ยแสดงว่า มันออกมาสวน เรียกว่า rebound ระหว่างวันเนี่ยให้เห็นอยู่เป็นประจำอย่างนั้นแท่งนี้ก็ใช่แท่งนี้ก็ใช่แท่งนี้ก็ใช่นะครับ แต่อันนี้หรือแม้แต่แท่งล่าสุดนี้ก็ใช่ครับแท่งนี้ก็ใช่เกิดการสวนขึ้นระหว่างวันแสดงว่าตัวนี้ถ้าลงต่ำรับไว้แล้วรอเล่นดีดระหว่างวันนะเล่นได้นะแต่ การถือข้ามวันจะเพิ่มความเสี่ยงของตัวเองพอสมควรนะเพราะว่าทรงกราฟเขาไม่เป็นทรง ไปด้านบนนะเขาคว่ำมาด้านล่างด้วยซ้ำนะครับตัวนั้น OKJ ถ้าจะให้มองคือ รับตอนเขาลงแรงๆระหว่างวันแล้ว มีจังหวะดีดจังหวะหนึ่งอะขายเลยแค่นั้นเองครับนี่คือกระบวนท่าที่จะเล่นในตัวนี้ในช่วงหลังนี้นะครับถ้าจะให้ run trend ไปด้านบนคงไม่ไปแล้วครับแล้วก็แนวต้านตรงบริเวณ16 บาท 90ใกล้17เนี่ยค่อนข้างหนาเนี่ยสองแนวเนี้ยหนาผมว่าไม่น่าผ่านยังไงก็ไม่น่าผ่านนะครับ ในกรณีที่มันขึ้นในรอบหน้านะ โอกาสผ่านมีไม่เยอะมากแต่ว่าถ้าจะลงมา test บริเวณ 14.7 เนี่ยเป็นไปได้มากกว่าแล้วหน้าโอกาสหลุดจะมีเป็นไปได้มากกว่านะครับเพราะนั้น ตัวนี้ถ้าเขาเบาๆมือเขาไม่ทุบเราเยอะจะอยู่ประมาณ 14.7 ประมาณนี้ 14.6 แถวนี้ครับแต่ถ้าเขาทุบเราเยอะไปรอ 13 ต้นๆเลยนะคือโลเดิมตรงบริเวณนี้นะครับไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ครับ OKJ มองลงครับแต่ถ้าจะเล่น rebound ระหว่างวันแค่นั้นแล้วจบไปในวันเลยนะพอทำได้ มาดูตัวถัดไปครับผม BKGI โอ้นี่เป็นกรณีศึกษาเลยกันไอ้แท่งสองแท่งเนี่ยเอาจริง มันไม่ดีตั้งแต่บริเวณวันที่9แล้วแท่งอย่างเงี้ยปกติผมไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วแต่มันก็เกิดอาการเถียงขึ้นมาได้ประมาณสัก2แท่งนะเนี่ยแต่นั้นก็ฝืนไม่ไหวครับแท่งนี้ต้องออกนะแท่งนี้ก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงแล้วออกแน่นอนอยู่แล้ว ฐานถัดไปของตัว BKGI ไม่ได้มองไหนไกลเลยครับอยู่ใกล้ๆนี่เลยครับ บาท91นะครับน่าจะลงบริเวณนี้ในสัปดาห์หน้าครับไม่น่าพลาดนะครับลงมาแน่นอนถ้าหลุดไปไหนยังมีอีกหนึ่งแนวถ้าหลุดนะ เพราะนั้นการมองในลักษณะหลุดแบบนี้อย่าไปยุ่งดีกว่าผมว่าสองแนวนี้ อาจจะหลุดทั้ง2แนวเลยด้วยซ้ำหรือถ้าใจดีหลุดแนวเดียวครับหรือถ้าเกิดปาฏิหาริย์ ดีดไม่หลุดสักแนวเลยเงี้ยผมว่ายาก นะครับทำไมเหรอเพราะมองว่าในช่วงหลังเนี่ย volume มันเข้าผิดปกตินะครับแต่มันเข้าฝั่งลบนะโดยเฉพาะ2แท่งสุดท้ายนี้เอาเรื่องนะครับแล้วก็ 1.91 เห็นแน่แต่หลุดไม่หลุดดูอีกทีนะครับในตรงนี้ volume ยังสนับสนุนอยู่เลยแต่สนับสนุนฝั่งลบนะครับระมัดระวังนิดนึง BKGI นะแล้วกรณีที่ BKGI ไปเนี่ยก็น่าจะไม่เกิน swing high เดิมอ่ะมีอยู่2แนวนะครับนั่นก็คือ 2.66 นะครับแล้วก็ แนวบริเวณ 2.6 นะครับ 2.58 นะ 2.58 ก็2แนวนี้ อีกเรียกไปก่อนครับ ดูตัวถัดไปครับ ไทยโคโค่นัทนะครับโคโค่ โอ้หลุดเลยครับตัวนี้ ตามกลับมาก่อนนะ คือ เอาจริงๆแย่กว่าเซตอีกเซตก็ยังไม่ได้แดงเรียงกันอย่างนี้ทุก5แท่งอย่างนี้นะ หลุดแบบนี้หาฐานถัดไปนะครับแต่ก่อนเขามากองกันบริเวณ10บาท60นะ แถวๆ10 60 10บาท50 10บาท60แสดงว่าลงต่อได้ครับตัวนี้ มีหลุดจากนี้ไปไหนครับโอ้ไกลครับหลุดจากนี้ก็จะมีอีกหนึ่งแนวตรงที่เขาเบรกขึ้นมาครับ9บาทเลยเหรอ9บาท10ตังค์เลยครับ เอาเป็นว่า วัน จันทร์เนี่ย 10.6 เนี้ยได้เห็นแน่ๆแหละแล้วก็ได้เทสว่าจะหลุดไม่หลุดแต่รอบก่อนเขาไม่หลุดนะต้องปรบมือให้นะครับรับอยู่รอบนี้ดูสิครับว่ารับอยู่ไหม 10.6 นะครับสำหรับไทยโคโค่นัทแต่เป็นผมเอาไหมผมไม่เอาอยู่แล้วทรงแบบนี้ครับไม่เอาอยู่แล้ว นะครับการซื้อของผมถ้าใครดูรายการผมจะเห็นว่าผมจะซื้อแท่งนี้ครับ แต่จะไม่ซื้อข้างล่างนี้หรอกนะครับข้างล่างนี้ยังไม่ชัด แท่งนี้คือเกิด golden cross แล้วแล้วก็เป็นแท่งเทียนโมเมนตัมนะครับอย่างเงี้ยก็พอคุยกันได้แต่ยังไม่มาไงถ้ามันมาสมมติมันเรียงลงมานะ เรียงลงมาแบบเดิมเลยครับมาสร้างฐานกันอยู่แถวบริเวณเดิมเลยครับ บริเวณนี้ครับแล้วมันก็มีแท่งหนึ่งเขียวๆเลยสวนขึ้นมาอย่างเงี้ยเงี้ยเอาอย่างเงี้ยเอานะครับกลัวมันจะหลุดอย่างงี้ดิหลุดอย่างงี้ก็จบครับจบเลยนะจบเลย แต่ว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับมันในช่วงนี้แต่เฝ้าได้ไหมเฝ้าดูไปก่อนนะครับรอจังหวะเหมาะๆสักครั้งนะครับมันก็คงไม่ให้เราไปง่ายๆในช่วงนี้ในตลาดหุ้นนะครับเรียกได้ว่าไม่ให้เธอไปนะครับลอง ไปเช็คดูว่าตัวไหนกันบ้างนะครับที่ไปได้ยากความจริงก็เกือบทั้งตลาดแหละนะในตรงนี้ เป็นลักษณะของการเฝ้าดูแล้วกันนะครับเฝ้าดูเยอะๆซื้อถ้าเล่นก็เล่นน้อยๆนะครับ ลงทุนน้อยๆแล้วก็กำเงินสดเยอะไว้ก่อนจนกว่าเซ็ตจะเกิดการ rebound ในเชิงเทคนิคที่ ชัดเจนนะครับที่ชัดเจนเป็นว่าติดตามรายการของเราอยู่บ่อยๆเดี๋ยวเราคอยดูจังหวัดไหนที่เซ็ตกับตัวชัดเจนแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับบอกตรง เดี๋ยวก็ ฝากกดติดตามช่องนะครับเดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันใหม่ในวันจันทร์หลังตลาดปิดวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ